Dragon Ball Legends และดราก้อนบอลซูเปอร์ซูเปอร์ฮีโร่ องค์กรชั่วร้ายกำลังสร้างความหายนะ มาเจนต้า
เป็นไงล่ะคิดเก๊กหล่อสักหน่อย นี่ดูซะหล่อมั้ยล่ะน้องเบาเฮ้ยเธอเรือเอาไปกินเตรียมใจไว้ซะเถอะเชี่ย ฮะ ฮะ ออกมาซะเอาเลยเซลแม็กซ์
และ สองซุปเปอร์ฮีโร่ผู้ผดุงความยุติธรรม รวมพลังกันเพื่อต่อสู้ Legend Limited Gamma 1และแกมมา 2
ความชั่วร้ายต้องโดนเรากำจัด เปล่าประโยชน์ไม่ปล่อยให้ทำตามใจชอบหรอก ฮึบเจ้เฮ้ เฮ้เอาไปกิน
มาแล้ว นี่ไง
เจ้ฮึเจ้
เอาไปกิน
คู่ต่อสู้ของแกก็คือฉัน
วันนี้ฉันฟิตมากเลยนะ ฮะ
เตรียมใจไว้แล้วหรือยังเฮ้ย
ไอ้เวรนี่ เอานี่ไปกิน วิธีนี้แล้วสินะ
หรือว่า
เกอ
อย่านะ
รีบหนีออกไปให้ไกลที่สุด
แกมมาสอง
เฮ้อ
Legendary Finish Dragon Ball Legends สามารถโหลดได้ที่ App Store และ Play Store
แกมมาสอง ทำได้ดีมากแกมมาสอง